Thailand ก็คือนางงามที่มีความสวย และคำว่า Country ก็คือนางงามที่มาจากชนบท หรือว่าเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดที่จะมาร่วมประกวด เจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ ใจสำหรับการจัดประกวดครั้งนี้ก็คือเราอยากจะให้คนสวยที่ไม่ใช่สวยแล้วก็สับอย่างเดียวนะคะคุณแต่ว่าคุณจะต้องใช้ความสวยของคุณในการต่อยอดให้เกิดประโยชน์ก็คืออ่าเป็นคนที่มีความสวยแล้วก็ช่วยพัฒนาสังคมทรงคุณค่าสง่างามนำสังคมนั่นคือแรงบันดาลใจที่เราอยากจะต่อยอดความสวยของผู้หญิงหรือสตรีข้ามเพศในการช่วยพัฒนาสังคมตามจุดต่างๆทุกหย่อมหญ้าของประเทศไทยค่ะ เหตุผลที่เรารวมสตรีข้ามเพศแล้วก็สุภาพสตรีอยู่บนเวทีเดียวกันเป็นการประกวดเพื่อสร้างความเท่าเทียมและแน่นอนเป็นการให้เกียรติผู้หญิงข้ามเพศหรือว่าเพศสภาพที่เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นนำความรู้ความสามารถของคุณมาฟาดกันด้วยผลงานและคุณภาพรวมทั้งคนที่พร้อมคนที่ครบเครื่องจริงๆในการตอบโจทย์บริบทเวทีของ Miss Country Thailand ค่ะ ถามว่ากลัวไหมจริงๆแล้วคือทุกกระแสหรือว่าทุกการกล่าวถึงเวทีต้องขอกราบขอบคุณทุกคนไม่ได้กลัวดราม่าค่ะเพราะว่าดราม่าทุกทุกคำถามย่อมมีคำตอบและทุกการกระทำย่อมมีเหตุและผลเพราะฉะนั้นเราวัดกันที่เจตนาและความตั้งมั่นในการคิดดีทำดีแล้วก็ตอบแทนคุณแผ่นดินตรงนั้นน่าจะสำคัญกว่าดราม่าใดๆทั้งสิ้นค่ะสำหรับการเตรียมตัวในการประกวด Miss Country Thailand คุณจะต้องมี Director Country ก็คือผู้ดูแลประจำแต่ละจังหวัดแล้วคุณก็อาจจะถูกแต่งตั้งหรือว่าได้รับการประกวดคัดเลือกก็ได้ไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นพอคุณได้เป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดแล้วคุณก็สามารถที่จะร่วมประกวด Miss Country Thailand สองพันยี่สิบสาม และแน่นอนโชว์ศักยภาพโชว์ความสามารถของคุณให้โลกรู้และช่วยพัฒนาสังคมไทยไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะจริงๆแล้วความสำเร็จแค่คิดและทำมันหมายความว่าเราก็สำเร็จแล้วแน่นอนว่าไม่มีก้าวแรกก็จะมีไม่ไม่มีก้าวต่อไปเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นการประกวดครั้งแรกเราจะต่อยอดและก็พัฒนาเพื่อรังสรรค์สร้างสรรค์สิ่งที่ดีขึ้นต่อต่อไปก็ขอฝากทุกคนสร้างเวทีนี้สร้างกิจกรรมในการประกวดครั้งนี้ให้สวยและช่วยกันพัฒนาสังคมไปด้วยกันเพราะว่าวัตถุประสงค์ของเราชัดเจนแล้วก็อยากจะให้คนไทยทุกคนได้มามีส่วนร่วมกับเวที Miss Country Thailand สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่ะขอบคุณเจ้า โอเค เริ่มเลย ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ อย่างที่บอกว่านางงามก็คือมีความสวยงามด้วย และนอกเหนือสิ่งอื่นใด คือคุณก็ต้องมีกิจกรรมในการช่วยสังคม ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชนบท พัฒนาโอท็อปพัฒนาสินค้า พัฒนาช่วยเหลือจิตสาธารณะอะไรต่างๆ แล้วถ้าว่าคุณพร้อมแล้ว อย่าลืมนะคะ สมัครเป็นสมาชิกพัฒนาสังคมเพียงค่าบำรุงเพียง หกสิบ บาทเต้าอั้น แล้วเราก็จะได้มาร่วมการประกวดในครั้งนี้ด้วยกันเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็ฟาดให้เต็มที่ค่ะ
House music.